สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพับสติ๊กแมนเวอร์ชั่นใหม่กันนะครับ ผมจะแต่งให้มันเท่ขึ้นนะครับ ใช้กระดาษ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ผมใช้ขนาด A5 นะครับ ใช้หรือใช้เป็น A4 แล้วตัดเอาก็ได้นะครับ ถ้าใครที่จะทำนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกพับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นกางออกและทำอีกแนวด้วยนะครับ แนวตรงข้ามด้วยนะครับ เวอร์ชันนี้จะแตกต่างกับเวอร์ชันเก่าของผมนะครับ แตกต่างกับเวอร์ชันที่แล้วนะครับ กางออกนะครับ และพับครึ่งนะครับ และพับแนวตรงข้ามด้วยนะครับ จากนั้นจะได้ลักษณะนี้นะครับ ให้พับด้านข้างมาหาเส้นกึ่งกลางนะครับ เป็นแนวสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นพับครึ่งนะครับ จากนั้นพับครึ่งมาอีกนะครับ จะเป็นครึ่งของครึ่งเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ จากนั้นพับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าทำแนวตรงข้ามนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังทำตามผมอยู่นะครับก็สามารถดูได้นะครับและค่อยๆหัดทำไปได้นะครับตามผมได้นะครับ จากนั้นต่อมา เราจะ พับมาช่องหนึ่งนะครับ ทั้ง4มุมเลยนะครับ จากนั้นจับจีบ ตรงมุมนะครับ จับพับไปตามรอยเลยนะครับจะได้เป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับ ทั้ง4มุมนะครับ จะได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อมา ให้ พับลงนะครับเห็นรอยช่องตรงนี้ไหมครับให้จับตรงนี้และพับตรงนี้ลงตามรอยเลยนะครับ ทั้ง4มุมเลยนะครับ และคอยจับจีบตรง ปลายแหลมด้วยนะครับ จับพับนะครับ ค่อยๆนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมา พับ ตรงนี้ขึ้นนะครับเห็นรอยไหมครับ ให้ พับขึ้นตามรอยนะครับ และจับจีบตรงปลายแหลมเช่นเดิมเลยนะครับ ทำทั้งสี่ข้างเช่นเดิมเลยนะครับ จากนั้น พับตรงนี้ มานะครับ พับด้านหลังดันขึ้นมานะครับ ตามรอยเลยนะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนดาวสี่แฉกนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนแขนและส่วนขานะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนหัวนะครับ โดยการกางออกนะครับ กางด้านบนออกนะครับ และพับ ตรงนี้นะครับ เห็นรอยไหมครับ พับลงมาเลยนะครับ พับด้านข้าง ให้ตรงรอยเลยนะครับ จากนั้นดันด้านหลังมานะครับ เอาแขนลงนะครับ จากนั้นพับลงเลยนะครับ พับเก็บเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ส่วนหัวจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมา พับส่วนตรงนี้นะครับ เราจะแต่งให้มันเท่ขึ้นนะครับ ให้มันเหมือนมีกล้ามนะครับ เห็นรอยตรงนี้ไหมครับ ให้ ใช้นิ้วสอดและดันขึ้นนะครับ ทำข้างล่างด้วยนะครับ โอเค จะได้รูปแบบนี้นะครับ ดันขึ้นทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ข้างนี้ก็เช่นกันเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะพับส่วนเท้านะครับ โดยการพับขึ้นนะครับ พับขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้น ดึงตรงข้างหลังนี่นะครับ กางออกนะครับ กางออกและพับ ตามรอยเมื่อกี้ไปนะครับ และเก็บเข้าไปนะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ จากนั้นพับส่วนแขนเช่นกันนะครับ แต่แขนไม่ต้องกางออกนะครับ พับเก็บเข้าไปเลยนะครับ สามารถ พับเก็บเข้าไปได้เลยนะครับ ผมขอดันส่วนหัวหน่อยนะครับ ให้มันดูมีมิติขึ้นนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะเอาส่วนเท้าขึ้นนะครับ เพื่อให้มันสามารถตั้งได้นะครับ โดยการพับขึ้นนะครับ จับจีบตรงนี้ด้วยนะครับ จับจีบด้านข้างด้วยนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จนะครับสติ๊กแมนเวอร์ชั่นใหม่ของผมนะครับ เท่มากเลยนะครับ เท่กว่าเดิมนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่แต่ละท่านชอบนะครับ เวอร์ชั่นเก่าที่จริงก็สวยดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและช่องของผมด้วยนะครับและในคลิปหน้าผมจะมาพับอะไรให้ดูก็รอติดตามได้นะครับ วันนี้ผมไอซ์ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ